หาค่อยไปรับเอาก็ได้มั้ง
ขึ้นไม้มันใช้อะไรวะเนี่ย
3M นี่ได้บวกอะไรวะ เฮ้ยท่าควักมันเท่อย่างวะ
นี่เลขอะไรเอากล่องตีไม้ไปเลย
เฮีย เลข
เงินแดงเท่าไหร่อ่ะเงินแดง 5,000โอ้ยเฮียใช้ของเยอะจังวะ เอาไปเถอะ ของเรา ไม่ค่อยได้ เอาตีไม้อ่ะ 80% อ่ะไม้เบสอ่ะ
อันไหน
ตีได้เลยไม้เบสไม้กอล์ฟอ่ะ
General เหรอ
80% อ่ะ
โอเค
อันนี้ไม้อะไรไม้ดูดเลือดเหรอ summer skin แตก
เจ็บแม่
วะ แตกเหรอ
แม่แตกไอ้เหี้ย80%กูแตก
<laughs> ไม่มีละ ไปหาแก๊งไปหาแก๊งอันนี้ก็ได้เจวินไปหาแก๊งที่เขาอันเนี้ย
โอ้ยเหี้ยแม่
ที่เขาแบบมีไม้มีตั๋วไม้ของไอ้สภาให้อ่ะ จะได้ขึ้นบวก3แล้วเงิน
อ่า
3M ไปขึ้นบวก4บวก5
รอพี่ชายมีเหล็กขายให้ผมสักสามสักหกอันไหมครับพี่
ไม่มีเลยครับ
ไปเข้าแล้วก็ออกเลยนะ
เออเข้าแล้วออกเลย ข้าวไว้กิน
ไอ้เหี้ยเขาไล่กระทืบดิ
กิฟให้ได้ป่าวว่าไม้ มีเพนเกาะเอดีไหมนี่
ไม่มี โอ้
เคยเบิกคิดด้วยซ้ำแล้วจะมาว่ากูได้ไง
มันเก็บได้ 300 อันเลยเหรอในตัว
เออ กูก็เลยงงว่าเออจะมาว่าทำไมวะ
เฮ้ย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 
โอ้ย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 วิลลี่ว่ะโอ้ย
สวัสดีครับลุงชินสวัสดีครับอ้าวไอ้เจพี่เอาดิ
อ้าวโดนไปหนึ่งดอก เสียได้
ชอบทำให้คิดถึงอ่ะ
จะไปซ้อมเลยไอ้เฟิร์กมันจะลั่นกูแล้ว ฮัลโหลลุงชินมีแก๊งให้เจวินอยู่ไหมน้องชายผมเนี่ยไม้ลั่นนะคนเนี้ย
แก๊งอะไร แก๊งอะไรกูจะไปแล้ว
คณะกรรมการอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ กูจะไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปที่อื่นเหมือนกัน
อ้าว คืออะไร
ใช่กูยุบทีซีไปแล้วกูออกกันหมดแล้ว ไอเจวินจะอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ครับพี่
แก๊งอยู่แก๊งอะไรตระกูลมันเป็นตระกูล
21 21 ตระกูล21
21ก็น่า21น่าจะว่างนะ
ไม่ได้จอดรถทางนี้ได้เลย
ลองไปคุยกับกาฟิลดิ
ไอเจวินเบอร์กาฟิล มึงไม่น่ารู้จักเอาเบอร์พี่เจป่ะ
ได้เอาเบอร์พี่เจก็ได้
เออเบอร์เจ็ดก็ได้
ลุง
ไปได้ไหม เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้างวะ
481
ทุกอย่างที่ตีวอครับ
ไม่ทุกอย่างอ่ะคืออะไรอ่ะทุกอย่าง
9
แล้วกันยุมา
481 3912 481 3912 481 3912เบอร์พี่เจเดี๋ยวกูไปซ้อมมัน 481 3912
ไอ้หนมไอ้หนมไอ้หนมกูบอกแล้วนะ
โอเคครับ
ครับ
ว่าเราไม่ชอบแบบไหน
ไปหนึ่ง
ครับผมขอบคุณครับพี่ชาย
ไม่ควรทำแบบนั้นนะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ว่าไงวิลลี
พี่คุยให้ผมด่ิ
กาฟิลแก๊งเต็มปะ
ถามมันเนี่ย
ไอดอนเหรอเอ้ย21เหรอ
ใช่
ยกเว้นไอรอน
มีคนเคยอยู่21เซตโฮปอะอยากกลับมาเล่น
อ่ามันขาดแค่คนเดียวเพราะว่าคนเดียว
ขาดคนเดียวเหรอ
ของพี่ตูนอ่ะ
อ๋อค่ะคนเดียวแต่เป็นของพี่ตุ๊มีคนอยู่21เซตโฮปอะอยากกลับมาเล่นชื่อเจวินลองบอกพี่จุกอะ
จูไม่อยู่อยู่แต่เจ็ด
พี่เจสเหรอ
ใช่เจ็ดอยู่หน้าทีเอส
โทรหาพี่เจสเลยเจวินเบอร์ที่ให้ไปอะพี่เจสอยู่
โอเคครับ
ครับครับ
ใช่ใช่เจ็ดอยู่
อีธานมึงเอาอะไรมั่ง
พี่ต้องคุยว่าไงเนี่ย
บอกว่าพี่เจสผมเจวินอะไร
ไงอะไร
เออเดี๋ยวโทรหาพี่เจสให้
พี่โทรดิ ผมไม่เคยคุยกับเขาเลย
ทีละอันทีละอัน
ฮัลโหลครับพี่เจส
ว่าไงน้องชายมาแล้วเหรอ
พี่เจครับพอดีมันมีคนที่เคยอยู่21เก่าอะครับชื่อเจวินอะ ที่
Hey, wake up.
เล่นไม้ลั่นๆนะพี่
ครับ
พอดีน้องน้องว่าหาแก๊งอยู่อยากกลับไปอยู่21อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว
เจวินเหรอ
ผมให้น้องลองโทรคุยกับพี่ได้ไหม
เจวินเหรอครับ
ใช่ใช่ครับเจวินเลียวผาดอะครับ
ทำไมถึงมาเล่นกับพี่อยากมาเล่นนะเพราะอะไร
เดี๋ยวอันนี้ต้องถามน้องเดี๋ยวให้น้องลองโทรคุยกับพี่ได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับโอเคครับโทร
อะไรพี่เขาถามอะไรวะ
เขาถามว่าทำไมถึงอยากกลับมาเล่น
อ๋อ
เออ
ผมต้องตอบอะไร
ไม่รู้อ่ะต้องตอบว่าอะไรอ่ะนั่นน่ะดิ
ตอบอะไรที่มันดูหล่อๆอ่ะดูดีอ่ะ
เขาบอกว่าคิดถึงแก๊ง21
<laughs>
เอาหล่อนะเว้ย
เหี้ยเขาจะถีบถกเอานะ
ปะปะปะขึ้นรถกันเดี๋ยวกูจะไปซ้อมแล้ว
ทำไมไม่ตีให้
สรุปโอนรถมันโอนได้ไหมนี่
ไม่รู้ว่าพี่ถามผมว่าผมเพิ่งเคยเข้าเลย
เดี๋ยวพี่ขอลุงเองก็ได้
ผมว่ามันโอนได้ปะไปโอนเหรอ
เออเอาให้มันขึ้นให้ได้
ลุงรับทราบ
เอามามามาเอาโอนไม่ ได้หรอ
Hey, wake up.
โอ้มัน wake up กูอยากตามกูไปซ้อมละ เราไปขับเลยมันยังโอนไม่ได้รถอะ โทรหาพี่เจสเลยโทรหาพี่เจสเลยลองคุยกับแกแกใจดี
โอเคโอเค
ไปซ้อมกัน
ครับ ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไปเด้อ
โอ้โหมันไล่กู
ไอจอยอยู่ไหน
อะไร wake up wake up เว้ย
ไม่มึงตามคนดีไอโทรไปไหนอีกมึงตามนี้วิลลี่
โอ้อะไรอะไรก็กูเนาะ เดี๋ยวโทรเหรอโทนี่เหรอ
ไม่ตอนนี้มึงตามคนก่อนตอนนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่5 10 15 16 17มี17คน
เซิร์ฟไหนนะ
เซิร์ฟ3
โทนี่ทำงานหรือเปล่าเห็นว่าวันนี้ทำงาน
18พี่เฟิร์สเมื่อกี้ผมรีเกมเมื่อกี้ผมรีเกมแล้ว
ไอตุนไอตุนอีก18อ่ะมึงรีบเข้ามาดิ
ตามโทนี่หน่อยตุ่น
มึงเอาตามสิกลุ่มบ้านมึงนี่ แล้วมึงจัดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ้าวพูดจาดีๆดิ
ไอเลนอยู่ไหนเลน เลน ไอเลน
อยู่พี่อยู่
ไอคนในบ้านนี้ขาดใคร
User was moved out of your channel.
ครับเพื่อน
ไม่เห็นโป๊กมาเพื่อนไม่
เออ แม่งใครมันไม่เข้าวะ พี่เฟิร์กมันตามคนเนี่ย มันวุ่นวายอยู่ วิลลี่วิลลี่วิลลี่ทีมดิเพื่อน
ทีมดีเพื่อนอะไรวะ
ทีมซ้อมหน่อย จะส่งไปเพื่อน
ว่างว่างมาซ้อมปะ
อะไรนะ
ว่างมาซ้อมไหม
เออเดี๋ยวค่อยเข้าแป๊บนึงขอตอนนี้ยุ่งอยู่แป๊บเดียว
โอเคโอเค
โอเคครับยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
Sound muted.
โอเคครับ คนดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยว stream ไว้ในค่ายม่วงแล้วกันครับ มีย้อนหลังด้วย ดูเดี๋ยวผมจะไปดู stream แล้วดูข้อผิดพลาดตอนซ้อมด้วย เดี๋ยวเจอกันค่ายม่วงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
กูเปิดศักราชใหม่ในชื่อสตาร์